อัวเฮาหนึ่งแสนบาทเงินเบื้องเพิ่น บัดนี้มือนางจับขันหาทั้งมาลาทูบดอกพี่น้องเอ้ยบอกเกี่ยวคารักเจ้าผู้เล่าเฝ้าจะรักษา เอาใส่ลูกหลาเอาใส่เออ จังได้ว่าวิญญาณท่าดัง วิญญาณท่าดังทั้งแม่เจ้าธรณีผู้เพิ่นเป็นสักขีได้รักษาวิญญาณไว้จังได้ว่านามาตุตุคะตะตะความดอกน้อมจอมพระธรรมผู้ลือลูกนบนอบธรรมเพิ่นกล่าวแล้วเนี่ยเอื่นว่าพระธรรมอีกพระสังเลิศล้ำแนวโนอาริยะขอย่อมือข้าละวะต่อพระไตรดวงแก้วมือนี้มงคลแล้วมหาไสโพดเมียละมวนวิมานมาดมงนี่มาเข้าความงานขอให้เจ้าภาพท่านผู้สร้างก่อกองบุญสละทุนสินทรัพย์ออกมากไม้ไหลหล่นสร้างกุศลเอาไว้นำผู้ตายขันจากร พอพบมาเอ้ยมาละของฝากตอนสาเดียวจะค่อยไป มือนี้เป็นงานตั้งกองบุญคุณพอคนมาอ่ออังแดนติ่มกลุ่มกวางสนามพากันเลี้ยงข้าวน้ำโภชนาอาหารมีทางวัด เข้าไปเหนือใต้คนกระหิมาเขาเอาบุญดานดืนบุญบ้านอื่นกระบอกคือบ้านนี่นี่นาวาตาซึ่ง ฟังเสียงดังเป้งเป้งทั้งหน่วยบริการ มือนี้เป็นบุญงานถอดทานตอนเจ้าให้แก่ดวงวิญญาณเจ้าผู้ตายไปมรณะญาติพี่น้องตัวหน้าเตรียมพร้อมทุกประการแขกตั้งไก่ไทยต่างบ้านมาว่าโมทนาพอสถากสาธุแม่สถากสาธุสู่คนย่อดอมหอมไปถึงเมืองฟ้าโลกาพื้นต่ำจ้างหมอลำอีกคำมาลำซองสืบสลองฟังเสียงมุงมุงของดังสนั่นขึ้นเมื่อบน มารู้ตัวตั้งแต่ดวงวิญญาณผู้เพิ่นตายน้องไปแล้วจากที่ไปใส่แล้วทั้งใดบ่ฮู้หอมพอผมมา เอ้ย พอผมมามนมนตีพิลา โอ้ยมาละพ้องปากตอนสาแล้วจะค่อยไป เจ้าภาพศรัทธาให้จุดธูปจุดเทียนบอกเรากล่าวเตือนหมอลำท่องเป็นจะเรียกดวงวิญญาณมาให้เบิ่งเอาเด้ออีพ่อผมมา มนพิลาเอ้ยมนตีพิลา ลูกหลานญาติโกโหติกาของเจ้ามาบังสกุลน้ำเจ้า มาเฮ็ดน้ำเจ้า ลูกหลานกตัญญูสร้างกองมหากฐินกองบักใหญ่น้ำเจ้าเด้อพอเด้อพร้อมกองบวชมีแต่บุญใหญ่ๆมื้อนี้เจ้าสิได้รับเด้อพอเด้อ จังได้ว่ามาเยอะ มาเยอะ ดวงวิญญาณเอ้ยมันจะไปอยู่สนหนแห่งทางใดกะดีถอนให้จะมาไว้ไว้อย่าอยู่นั่นวันนี้ตายเป็นผีไปแล้วบ่มีแนวที่คิดตัว มาเสดอคุณพ่อมาเสดอคุณพ่อมารับเอาหอเข่าสาเดียวจงไว้ไปสิ้นตอนหนาป่าตอนใหญ่ลูกหลานเตรียมไว้ให้ให้มารับเอาสามีทั้งปูทั้งป่ามาผู้เราวัดเขียวหนทางเที่ยวมันกวงดวงวิญญาณได้ลงผ่านสังฆทานย่อยกให้วันนี้สิแต่งนำ คือยิ้มสวยใช่เนาะวันนี้เนาะ ลูกหลานอีพอพบมาเฮา มาบังสกุลน้ำเจ้าเด้อพอเด้อสองหมื่นบาท แต่ว่ามาเยอะ ดวงวิญญาณเอ้ยมันจะไปอยู่สนในป่าดงดิบหนทางไปให้ไกลรีบให้ด่วนมาอย่ารอซาขั้นได้ยินเสียงขาท้องเป็นลำจำมาเนอยู่น้ำโคกอยู่น้ำแก่อยู่ใต้ทุนตารางเราเดียวไฟอยู่นั่นหรือเจ้าอยู่ฝากบ้านของแกโนเจสวนหรือเจ้าไปติดหวนพอจายมที่บ้านเจ้ามีไรคุ้มมาเฝ้าหรือเขาบ่ทัน ปล่อยยมที่บ้านใหญ่น้อยบ่ทันใดจะปล่อยมาคิดต่อนับไว้นาที่เกินขาดแรงไงให้จะมาไว้ไว้อยู่นั่นลายนาแม่ศรัทธาเพิ่นกามาให้ ลูกศรัทธาเพิ่นกามาให้จัดการนำจง ยินเสียงเออเดี๋ยวเจ้าเลียนความทงขั้นตกหลุมเจ้าอย่าลงคุ้มหัวเจ้าอย่าเซ กองบุญเอ็นเอ เลตาเสือมอนมูลสารทุนสินทรัพย์ออกมากไม้ไหลหล่นสร้างกุศลเอาไว้นำผู้ตายกันจากละโกนมาละฟองฝากตอนสาเดียวจะคอยไปของวันนี้ฝากไว้กับเจ้าแม่ธรณีเป็นสักขีพยานบริทานลงไปแล้วให้แม่ธรณีแก้วจัดการนำทรงสร้างหน้านี้จงคอยกูมาพอจะพบกันเมื่อนี้นั่นไปถึงที่อวสานสร้างกุศลผลท่านอย่าได้มากวนกลัวไปสร้างตัวอยู่ทางหน้าอย่ากลับมายันกันแดนสวรรค์เปิดอาไปนายดวงเลยพอศรัทธาเอ้ยแม่ศรัทธาเอ้ยมือนี่บรบวนแล้วศรัทธาสิลาเลยมาเตรียมตัวขั้นหยาดน้ำนอน้ำทาน ทานผู้ตายนอน้ำทานทานผู้ตายศรัทธาเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย นอ สาธุดวงวิญญาณของคุณพ่อพรหมา พ่อพรหมามนตีพิลา หากว่ามีความทุกข์ไก่พ้นจากทุกข์เสด็จพ่อเด้อหากว่ามีความสุขไก่สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มืออื่นเศร้าจังว่าเราเอากองบุญอีพ่อเฮาก็นั่งอยู่น้ำมูนี่ล่ะมีผู้ใดเห็น อีพ่อเฮาเห็นหมู่เฮาได้เพราะว่าเพิ่นหูแก้วตาทิพย์เฮานี่ตาเนื้อ บ่เห็นดอกบ่เห็นผีเห็นสางอีหยัง แต่ว่าเพิ่นเห็นเฮาเฮาเว้าหยังเห็นหยังเดี๋ยวนี้เพิ่นก็นั่งฟังลำอยู่นี่ล่ะ เป็นหยังจะว่าเพิ่นนั่งอยู่นี่ มื้อนี้คุณแม่อัวหรือพร้อมพี่พร้อมน้องตั้งกองมหากฐิน ได้มีของหน่วยหนึ่งห้อยไว้ เจ้ากะตีข่อยกะตีกันมาพอมาโมตีของกระดังมู มูขึ้นหอดอินพรหมยมราชอินพรหมยมราชก็เลยปล่อยดวงวิญญาณของคุณพ่อ พรหมมาเฮานี่มารับกองบุญ ว่าคุณแม่อ้วนนี่ได้อุทิศส่วนหาอีหลี บ่เป็นหลอกลวงได้เฮ็ดอีหลีเพิ่นก็เลยนั่งเฝ้าเอาอยู่นี่ล่ะนั่งเฝ้าเอากองบุญ โอ้ยนางคนเตือนวิญญาณเจ้ามาผู้ล่วงลับดับสูญเส้นมาเอากองบุญส่วนกุศลวันนี้เสิญวิญญาณของเจ้ามาฟังลำนำหมู่มือนี้เป็นหมอลำคูมือนี้เป็นหมอลำคูมาสลองเสไผ่คืนนี้มวนอีหลีตายเป็นผีไปบ่มีวันกลับหลับบ่มีวันคืนตื่นมาบ่มีแล้วลูกว่าเสียดายแก้วเคยกำเคยกอดเคยได้ออดออดเบาน้ำเจ้าอยู่ยังคืนอีพ่อเอ้ย โอ้ยนางขอเชิญวิญญาณเจ้าผู้ล่วงลับดับสูญเส้นมาเอากองบุญส่วนกุศลวันนี้วิญญาณดีวิญญาณหายไปทั้งไหนก็แล้วแต่ส่วนกุศลอีเพื่ออีแพ้เห็นน้ำเจ้ามือนี้มีแท้ว่าสู่เร็ว โอ้ยเจ้าได้ตายไปเป็นจ้างหากินหญ้าอยู่รอผู้ทางใดหนอเจ้าได้ตายไปเป็นหนูหากินอยู่ลงหวยตายเป็นควายบักตูส้นคันแท้อยู่กุนกุนทางใดเด้ ตายเป็นเกียแค่หน่อยง่อยควายเอาหัวย้อนอยู่ใจหนอตายไปเป็นนกเข้าห้องอูเอาขวนตายไปเป็นนกเข้าง่อยงาไผ่ลมตีตายไปเป็นสนีโอดโอยนกข้างงองวิญญาณเอ้ยแม่นจะไปหลงมองทางใดไก่ตาวมา เด้ ให้เจ้ามากินข้าวลูกเด็ดแดงใส่ผ้าหรือพอดี ให้เจ้ามากินปลาลูกเด็ดแดงใส่ถ้วยมีทั้งกล้วยและอ้อยทุกสิ่งของท่านมีทั้งวันทั้งข้าวสู่อันหมดเกียงมีทั้งเสือและส่งเครื่องนุ่งอาภรณ์ของงามงอนเรื่องยศผู้ตายนอไปแล้วมืออื่นเจ้าที่ท่านให้แก่สงฆ์สงฆ์สิทรงให้เจ้าผ่านต่อธรณี ผู้เพิ่นเป็นสักขีได้รักษาวิญญาณ ไว้ พอพบมามนตีพิลาเอ้ย ให้เจ้ามาเสด็จเจ้าให้เจ้ามาเสด็จเจ้ามารับเอากองบุญส่ง เด้อพ่อเด้อ นวง พ่อเอ๋ยหรือขมัดศอกไว้แขนเจ้าจางบ่ว่าหรือขมัดตาไว้บ่เห็นนุ่งทางสิเดินข้าได้ยินเสียงเอิ้นไว้ไว้เฝ้าฟังให้มากินข้าวน้ำสาเร็วจงคอยไปกุศลส่วนเจ้าสิได้นั้นมีมากอาโข ลูกได้ลงทุนทรัพย์ได้แต่งทานวันนี้บารมีนำคำให้นำช่วยมุมฟังให้คุณพ่อนั้นได้นั่งวิมานทองสันป่าผู้เด้อเจ้าจะคอยสมขั้นเป็นมุมศาสตร์นี่มีแต่ความสุขเด้อพ่อเด้ออันตรายภัยทุกสิ่งใดอย่ามาตองเราบ่กองบุญแล้วให้เจ้าดีขึ้นเมื่อฟ้าสวรรค์ทองขันยอง ยอง เห็นแต่ควันนอกของน้องไปคลอง ทา อยู่สวรรค์ไปคลองทาอยู่สวรรค์เด้อวิญญาณเออเออเออ โอ้ย โอ้ย โน สาธุสาธุสาธุ ดวงวิญญาณของคุณพ่อผมมา มนตรีพิลาเฮา ให้รับเอากองบุญเมื่ออื่นเศร้า แล้วก็จังนี้ขึ้นเมื่ออยู่สวรรค์พุทธพอเด้อ ไปอยู่เมืองสวรรค์บนบ่ทุกข์บ่ยากบนบ่เฮ็ดบ่ได้สร้างอิหยัง เมืองสวรรค์ล้วนแล้วแต่กินของทิพย์ อยากอันใดก็นึกเอา อยากได้อันใดก็นึกเอาอยากได้อันใดก็นึกเอาอยากกินหยังก็นึกเอาอยากกินลาบงัวเด้ก็สิลอยลุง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 มา อยากกินกล้วยเด้ก็สิลอยมาอยากได้เมียผู้งามๆเด้ ก็สิ เพราะว่าเมืองสวรรค์เมืองทิพย์เมืองนิมิต นี่ล่ะพี่น้องผู้ใดก็ปรารถนาอยากไปเมืองสวรรค์บ่มีผู้ใดอยากไปนรกถ้าบ่อยากไปนรกก็สร้างน้ำทำบุญไว้เด้อ เอาเรียบร้อยแล้วแม่